คนก็สงสัยว่าข่าวปลอมจากทางกัมพูชาเนี่ยนะมันเยอะมากประเทศเขาไม่มีสื่อที่คอยคัดกรองสิ่งเหล่านี้เลยหรือนะครับไม่มีหน่วยงานอะไรมาค้านความเห็นของทางรัฐบาลกัมพูชาเลยหรือปล่อยข่าวปลอมได้ขนาดนี้
อืม
ไม่มีคานอำนาจทางสื่อเลยหรือไงนะคือบอกเมื่อก่อนมีนะครับแต่ถูกทำหมันไปหมดแล้วโดยรัฐบาลของกัมพูชาเนี่ย
อืม โอ้โฮ
ก็คือจากการคุกคามสื่อของรัฐบาลกัมพูชานั่นเองนะครับอันนี้มันเริ่มมาหนักๆเลยเนี่ยช่วงการเลือกตั้งทั่วไปสองครั้งที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ปี สองพันสิบแปด กับ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเรียกว่าทำให้สื่อเสรีในกัมพูชาเนี่ยแทบจะสูญพันธุ์ไปจากประเทศเขาแล้วนะ อันนี้ไปดูว่าเสรีภาพของสื่อมากน้อยแค่ไหนในแต่ละประเทศต้องดูที่รายงานอันนี้ Reporter Without Border นะครับเป็นการจัดอันดับเสรีภาพของสื่อในแต่ละประเทศจากหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศ ของไทยเนี่ยอยู่ที่อันดับที่แปดสิบห้านะการจัดอันดับล่าสุดปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ของกัมพูชามีแต่ตกลงเรื่อยๆนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจากหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศนะครับ
อืม โอ้โฮ
เกือบโหลแล้วนะ โลโลนี่ก็มีเกาหลีเหนือนะเกาหลีเหนือเจ็ดสิบเก้าจีนเจ็ดสิบแปดนะครับ ไทยเราแปดสิบห้าไทยเรานี่คือแบบต้นๆของอาเซียนเลยสิงคโปร์ยังร้อยกว่านะสิงคโปร์ก็มีปัญหาเรื่องเสรีภาพสื่อเหมือนกัน นะไทยกับมาเลเซียเนี่ยอันดับต้นๆของอาเซียนแปดสิบกว่านะ กัมพูชาสองปีที่แล้วยังร้อยสี่สิบเนี่ยนี่ลงมาเรื่อยๆเลยนะฮะเรียกว่าการคุกคามสื่อของเขาเห็นผลชัดเจนโดยปีนี้แค่ครึ่งปีนะครับ
อืม
มีผู้สื่อข่าวกัมพูชาถูกจำคุกไปแล้วสี่รายนะ ยังไม่มีคนตายนะแต่ถ้าย้อนไปตั้งแต่ข้อมูล
โอ้โฮ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย มีนักข่าวกัมพูชาเสียชีวิตไปแล้วสิบสองรายเลยนะครับ ข้อมูลของสมาคมนักข่าวกัมพูชาปี สองพันยี่สิบ ถูกคุกคามเนี่ยสามสิบห้าครั้งกับนักข่าวเจ็ดสิบสองรายนะครับ นี่คือทำไมเสรีภาพสื่อเขาถึงได้ตกต่ำลงขนาดนี้นะเพราะว่าเป็นแผนของทางรัฐบาลฮุนเซนเลยนะครับ
โอ้โฮ
มันเริ่มมาอย่างไรที่หนักๆเลยเนี่ย มันเริ่มปี สองพันสิบเจ็ด คือจะมีการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยปี สองพันสิบแปด ฮุนเซนก็เริ่มแล้วเนี่ยคุกคามสื่อเลยตั้งแต่สิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนั้นสั่งไม่ให้สถานีวิทยุในประเทศออกอากาศรายการของ Voice of America และ Radio Free Asia นะครับ เรียกว่าแบนรายการวิทยุของสองสำนักนี้ก่อนเลยนะครับ เดือนถัดมา วันที่สี่กันยายนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ Cambodia Daily หนังสือพิมพ์อิสระที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศก็ถูกปิดเลยนะครับ ซึ่งถูกปิดเนี่ยหนึ่งวันหลังจากผู้นำฝ่ายค้านถูกจับกุมในข้อหากบฏด้วยนะครับ ต่อมาในเดือนพฤษภาคมนอกจากวิธีการปิดสื่อแล้วนะครับทำที่ดีกว่าก็คือเปลี่ยนสภาพสื่อที่ต่อต้านรัฐบาลเป็นสื่อของรัฐบาลแทนก็คือ สื่ออย่างพนมเปญโพสต์นั่นเองนะเป็นสื่อหนังสือพิมพ์อิสระที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในกัมพูชาเนี่ย ถูกนำไปขายกิจการให้กับ นักลงทุนชาวมาเลเซียซึ่งมีความสัมพันธ์กับฮุนเซนนะเนี่ยก่อนเลือกตั้งไม่นานนะพฤษภาคมปี สองพันสิบแปด จนทั้งเดือนกรกฎาคมนะครับ ทางฮุนเซนซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ ซี พี พี ก็ชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายนั่นเองจากแผนการกำจัดสื่อที่ต่อต้านวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลไปอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ข้ามมาถึงปี สองพันยี่สิบสาม ก็ตอนนั้นคราวนี้จะลงจากตำแหน่งให้ลูกบ้างนะครับก็เรียกว่าจัดการสื่อเท่าที่เหลืออยู่นะ เป็นเว็บไซต์ข่าวออนไลน์ Voice of Democracy นะครับ สื่ออิสระสุดท้ายนะท้ายๆแล้วเนี่ยของกัมพูชาถูกสั่งปิดโดยรัฐบาลกัมพูชาในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นะครับหลังจากนั้น Voice of Democracy ก็มาเกิดใหม่นะเป็นเว็บไซต์ข่าวทางออนไลน์ ชื่อคัมโนทรานะครับ แต่ก็อยู่ได้ไม่นานก็ถูกสั่งปิดการเข้าถึงทางอินเทอร์เน็ตอีกนะครับสั่งให้ผู้บริการอินเทอร์เน็ตระงับการเข้าถึงเว็บไซต์นี้ก่อนการเลือกตั้งไม่นานจนสุดท้ายเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม พรรคประชาชนของฮุนเซนก็ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายอีกครั้งหนึ่งอย่าง ซี เอ็น รายงานก็เรียกว่า one side election ก็คือไม่มีคู่แข่งนั่นเองนะพรรคฝ่ายค้านก็ตั้งเป็นพิธีเท่านั้นเองนะเลือกตั้งเป็นพิธีนะ ก็ชนะการเลือกตั้งไปเขาก็ลงจากตำแหน่งให้ลูกชายคุณมาเน็ตขึ้นมาครองอำนาจแทนนั่นเองนะครับอันนี้ดูการกำจัดสื่อที่เป็นฝ่ายตรงข้ามแล้วต่อมาดูการสร้างสื่อที่เป็นกระบอกเสียงให้ตัวเองนะครับ
อืม
คือต้องบอกว่าตระกูลฮุนเซนเนี่ยควบคุมสื่อธุรกิจใหญ่ถึงสี่กลุ่มเนี่ยทั้งโดยคนใกล้ชิดของฮุนเซนแล้วก็คนที่เป็นญาติของเขาเองนะอย่างคนที่มีบทบาทที่สุดเลยคือคนข้างล่างซ้ายนะครับ คุณมาน่านะครับลูกสาวคนโตของฮุนเซนคนนี้เป็นผู้อำนวยการใหญ่สถานีโทรทัศน์บายอนทีวีนะเป็นเจ้าของสื่อหลายอย่างเลยนะหนังสือพิมพ์รายวันเขมรนะครับ นิตยสารเว็บไซต์ท้องถิ่นเป็นผู้มีอิทธิพลในการควบคุมทางความคิดของกัมพูชาคนหนึ่ง ต่อมาอย่าง อัปสราทีวีก็เป็นเจ้าของร่วมนะทั้งรัฐมนตรีกระทรวงสิ่งแวดล้อมนะครับร่วมกับลูกชายของเลขานุการพรรค ซี พี พี แล้วก็ลูกชายของรองนายกรัฐมนตรี ซี พี พี ด้วยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ของพรรค ซี พี เคยบอกนะว่าไม่มีการเชื่อมโยงระหว่างสถานีโทรทัศน์กับรัฐนะอ่าแต่ก็มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกของพรรค ซี พี พี ของฮุนเซนเนี่ยคนหนึ่งชื่อซิมยิปนะเคยกล่าวไว้เลยนะว่าเราจ่ายเงินสำหรับการออกอากาศทางโทรทัศน์เพื่อแสวงหาความสำเร็จของเราเองนะ เคยพูดเอาไว้เป็นหลักฐานนะอยู่ในรายงานของ The Cambodia Daily นะปี สองพันสิบสาม ตอนนั้นยังไม่ถูกปิดไปนะก็พูดชัดเจนเลยนะว่าเราเนี่ยใช้เงินทุ่มทุนในการซื้อสื่อเพื่อนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพรรคอยู่แล้วนะ เนื่องจากสื่อดั้งเดิมเนี่ยนะอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลกัมพูชาประชาชนส่วนใหญ่เลยหันไปให้ความสนใจกับสื่อออนไลน์เหตุผลให้ชาวกัมพูชาเนี่ยนิยมการเข้าถึงสื่ออย่าง Facebook อย่างมากหนึ่งในนั้นก็คือฮุนเซนเองนะครับอ่าเขาก็มีบัญชี Facebook ของตัวเองนะครับ มีคนติดตามในสิบสี่ล้านคนนะกัมพูชาเนี่ยประชากรเขาประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ล้านนะ มีคนติดตามฮุนเซนทาง Facebook สิบสี่ล้านคนนะคือเกือบทั้งประเทศนะครับนี่ก็โพสต์ล่าสุดนะหลังจากมีการเจรจาได้เนี่ยก็โพสต์ภาพตัวเองกับโดนัลด์ทรัมป์นะเป็นรูปในอดีตนะครับ เนี่ยพอคนสนใจเรื่องสื่อออนไลน์มากขึ้นก็เป็นที่มาของข่าวตัวนี้นะครับ คนไทยน่าจะคุ้นชื่อดีนะที่เป็นที่มาข่าวปลอมหลายอย่าง Fresh News นะครับหรือบางคนเรียกว่า Fake News นะเพราะแต่ละข่าวเนี่ยโอ้โหมันเหลือเชื่อจริงๆนะไม่มีที่มาเลยแล้วก็โจมตีเราอย่างหนักเลย Fresh News เนี่ยก็เป็นข่าวออนไลน์ที่เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อให้กับรัฐบาลกัมพูชามานานแล้วนะแล้วก็มีบทบาทสำคัญเลยนะในความขัดแย้งครั้งนี้นะรายงานข่าวที่ไม่ถูกต้องเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยซึ่งก่อนหน้านี้ทางกัมพูชารัฐบาลเขาก็มีความตั้งใจที่จะสร้าง National Internet Gateway นะก็คือเรียกว่าจะปิดกั้นข้อมูลแบบเบ็ดเสร็จเลยนั่นเองนะครับ แต่ยังทำไม่ได้เพราะทรัพยากรยังไม่เพียงพอนั่นเองนะ ตราบใดที่ชาวกัมพูชายังสามารถรับข้อมูลจากต่างประเทศได้เนี่ยการปิดกั้นความเห็นต่างจากรัฐบาลอย่างสมบูรณ์ก็ยังไม่เกิดขึ้นนะแต่มีความพยายามนะครับแต่ยังทำไม่สำเร็จตอนนี้นั่นเอง
อืม
มาดูการคุกคามสื่อกันบ้างนะคือกัมพูชาเนี่ย เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะได้มีการทำสัตยาบันต่อสนธิสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิการเมือง และได้บังคับใช้กฎหมายที่รับรองการปฏิบัติการทำข่าวอย่างเสรีนะครับ แล้วก็มีกฎหมายสื่อมวลชนปี เก้าสิบห้า อนุญาตให้มีการยุติคดีหมิ่นประมาทด้วยการยินยอมด้วยแต่อย่างไรก็ดีครับในทางปฏิบัติเนี่ย เจ้าหน้าที่มักใช้บทกฎหมายอาญาเกี่ยวกับการยุยงให้เกิดอาชญากรรมเนี่ยมาดำเนินคดีจับกุมนักข่าวที่ทำการรายงานข่าวสืบสวนการทำงานของรัฐบาลนะครับบางทีมีการจับกุมโดยไม่มีหมายจับเลยก็มีนะครับ โดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยฮุนเซนเนี่ยฉวยโอกาสนะครับออกกฎหมายสถานการณ์ฉุกเฉินอนุญาตให้เขาเซ็นเซอร์เนื้อหาทางสื่อทั้งหมดที่เป็นภัยต่อรัฐบาลด้วยนะครับมีการใช้อำนาจฉุกเฉินจับกุมผู้สนับสนุนฝ่ายค้านนักวิจารณ์รัฐบาลในข้อหาเผยแพร่ข่าวปลอมนะครับตอนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาก็บอกว่าสื่อที่ต่อต้านรัฐบาลเนี่ยเป็นพวก media spread propaganda นะ นะบอกว่ารายงานต่อต้านรัฐบาลเนี่ยพวกนี้เป็นโฆษณาชวนเชื่อของสื่อเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายเกินกว่าจะปล่อยให้นำเสนอได้นะเพราะตอนนั้นใกล้เลือกตั้งแล้วปี สองพันยี่สิบสามนะก็เลยหมายหัวสื่อเลยที่พูดว่ารัฐบาลทำไม่ดีเนี่ยบอกเป็นข่าวปลอมทั้งหมดนะนักข่าวเนี่ยถูกจับและถูกขังคุกเป็นเดือนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะด้วยข้อหาที่รัฐบาลอุปโลกขึ้นมาเช่นการก่อการร้ายหรือแพร่สื่อลามกนะ แพร่ภาพเปลือยเข้านะในกัมพูชานะแต่ว่าตัวคุณเซนเองมีข่าวนะไปกดไลค์นะเพจของอดีตนางเอก เอ วี นะตัวเองก็ชอบนะแต่คนอื่นทำไม่ได้นะ
อืม
ไม่ได้การทำรายงานข่าวด้านสิ่งแวดล้อมในกัมพูชาก็เป็นสิ่งอันตรายเหมือนกันนะครับ อย่างปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ นะครับปีที่แล้วนี่เองนะ มีนักข่าวคนหนึ่งครับชื่อโซเอียงเซงคนนี้นะครับรายงานข่าวประเด็นสิ่งแวดล้อมนะถูกสังหารด้วยการยิงเสียชีวิตนะ โดยผู้สงสัยที่เป็นนักลอบตัดไม้ในจังหวัดเสียมเรียบนั่นเองนะครับนี่รายงานข่าวสิ่งแวดล้อมก็ตายได้นะ สุดท้ายแล้ว คนที่ดำเนินการก็ถูกจับกุมโทษจำคุกสิบสองปีไป
อืม
สรุปเลยว่าการทำรายงานข่าวทุจริตที่เกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรีในกัมพูชาเนี่ยเกิดจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นข่าวของเขาในประเทศไปในแนวทางเดียวกันหมดนะครับไม่มีทางที่จะนำเสนออะไรที่มันตรงข้ามกับความเห็นของรัฐบาลได้เลยนะครับ บทบาทของนานาชาติต่อเสรีภาพสื่อในกัมพูชาเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เป็นรายงานของทางสื่อ East Asian Forum นะครับสื่อที่จับตาความเคลื่อนไหวของเอเชียแปซิฟิกนะ เขาให้มุมมองว่าการกระทำของนานาชาติเนี่ยจะไม่สามารถขัดขวางรัฐบาลฮุนเซนในการปิดกั้นสื่อ เนื่องจากความช่วยเหลือของทางการจีนนะครับ ที่ช่วยเหลือโดยไม่มีข้อผูกมัดที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชน ทำให้ฮุนเซนสามารถรักษาความเป็นอยู่ทางเศรษฐกิจของประเทศ และยังคงรักษารัฐบาลของเขาได้นะแม้จะมีการคว่ำบาตรเพิ่มเติมจากทางสหรัฐและพันธมิตรแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้นั่นเองคือที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันไม่พอนะ เขาบอกว่าแทนที่จะเน้นประณามรัฐบาลฮุนเซนเพียงอย่างเดียวนะครับ สหรัฐและพันธมิตรควรให้การสนับสนุนสื่อมวลชนภาคประชาสังคมที่ทำงานอยู่ในกัมพูชานะควรสนับสนุนสำนักข่าวที่เป็นเรื่องของการ fact check มากขึ้นนะครับและหาวิธีที่สร้างสรรค์ในการนำเสนอข้อมูลเหล่านั้นสู่พื้นที่ข้อมูลของกัมพูชา
อืม
East Asia Forum ก็เลยสรุปเลยนะแม้สื่อมวลชนภาคประชาสังคมเนี่ยจะไม่สามารถต่อสู้กับอำนาจของรัฐบาลฮุนเซนได้แต่พวกเขาสามารถต่อสู้กับข้อมูลเท็จและโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลในสื่อทางออนไลน์ได้นั่นเองนะครับเพื่อให้ประกายความหวังในประชาธิปไตยของชาวกัมพูชายังคงไม่ดับมอดไปอย่างสมบูรณ์นั่นเองนะครับ เราได้เห็นแนวที่มานะว่าทำไม กัมพูชาเนี่ยถึงมีข้อได้เปรียบในการต่อสู้เรื่องข่าวสารกับเรานะครับสื่อที่เป็นฝ่ายต่อต้านเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของรัฐบาลหมด ประชาชนที่อยู่ในประเทศก็ได้รับรู้ข้อมูลแบบนั้นนะ สุดท้ายรัฐบาลนำเสนอข้อมูลที่เป็นลบกับเราอย่างไร ประชาชนเขาก็เชื่อแบบเดียวกันนะเราก็จะเห็นเลยข้อมูลของรัฐบาลข้อมูลของประชาชนกัมพูชาเนี่ยไปในแนวทางเดียวกันหมดว่าเราเป็นฝ่ายโจมตีเขาก่อน เราเป็นฝ่ายลุกรานเขานะแต่ก็ต้องขอย้ำนะว่าตอนนี้ การรบกันตอนนี้ การรบระหว่างรัฐบาลไทยกับกัมพูชา เป็นการรบระหว่างกองทัพไทยกับกัมพูชาไม่ใช่การรบระหว่างประชาชนนะครับ
อืม
อันนี้เราต้องเข้าใจก่อนสงครามนะมันเป็นความล้มเหลวของการทูตนะถ้าการทูตประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่มีการรบกันหรอกนะพอการทูตเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องสุดท้ายก็มาลงด้วยการสู้รบซึ่งสุดท้ายคนที่รับผลกระทบก็คือประชาชน ประชาชนไม่เคยชนะจากการทำสงครามครั้งไหนนะครับมีแต่รัฐบาลประเทศเท่านั้นแต่ประชาชนเนี่ยได้รับผลเสียทั้งหมด อันนี้เราต้องทำยังไงก็ได้ให้สงครามเนี่ยหยุดให้เร็วที่สุดนะครับบางคนอาจจะมองว่าเนี่ยกัมพูชาไม่ดีอยู่งู้นอย่างนี้ควรต้องกำราบให้ได้อันนี้ต้องมองไกลๆหน่อยเพราะว่า มันไม่เหมือนย้ายบ้านหรือย้ายงานนะครับถ้าเป็นเพื่อนบ้านไม่ดีเนี่ยเราย้ายบ้านได้นะ หรือเพื่อนร่วมงานไม่ดีเราย้ายงานได้แต่ประเทศเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นเราจะทำอย่างไรนะ มันเปลี่ยนไม่ได้เราก็ต้องอยู่กันต่อไปนะครับ เราต้องหาทางออกไม่สุดท้ายมาไปสู่การรบกันแบบนี้แล้วต้องเสียชีวิตของราษฎรและทหารของเรานะเขาจะเสียเท่าไหร่ก็ไม่เท่ากับที่เราเสียคนเดียวเราก็ไม่ควรนะครับเราควรจะเปลี่ยนสมรภูมิการรบไปสู่การรบด้วยการทูตนะเพื่อหาทางออกที่เลี่ยงการเสียชีวิตผู้คนจากการรบในเหตุปะทะครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ